บันทึกที่หกความหมายย่อขององค์ธรรมในปฏิจจสมุปบาท ความหมายขององค์ธรรมต่างๆแห่งปฏิจจสมุปบาท ที่ได้แสดงไว้ในตัวบท อย่างค่อนข้างยืดยาวเยิ่นเย้อ จึงเสนอความหมายสั้นๆง่ายๆไว้ดังนี้ หนึ่ง อวิชชา หมายถึงความไม่รู้ ไม่รู้ตามเป็นจริง การไม่ใช้ปัญญา สอง สังขาร หมายถึงความคิดปรุงแต่งเจตจำนง จิตนิสัย และทุกสิ่งที่จิตได้สั่งสมอบรมไว้ สาม วิญญาณ หมายถึงความรู้ต่อโลกภายนอก ต่อเรื่องราวในจิตใจ สภาพพื้นจิต สี่ นามรูป หมายถึงองคาพยพ ส่วนประกอบของชีวิตทั้งกายและใจ ห้า สลายตนะ หมายถึงสื่อแห่งการรับรู้คือตาหูจมูกลิ้นกายใจ หก ผัสสะ หมายถึงการรับรู้การติดต่อกับโลกภายนอก การประสบอารมณ์ เจ็ด เวทนา หมายถึงความรู้สึกสุข ทุกข์สบายไม่สบายหรือเฉยๆ แปด ตัณหา หมายถึงความอยาก คืออยากได้อยากเป็นอยากคงอยู่ตลอดไป อยากเลี่ยงสลายหรือทำลาย เก้า อุปาทาน หมายถึงความยึดติดถือมั่น ความผูกพันถือค้างไว้ในใจใฝ่นิยมเทิดค่า การถือรวมเข้ากับตัว สิบ ภพ หมายถึงภาวะชีวิตที่เป็นอยู่เป็นไป บุคลิกภาพ กระบวนพฤติกรรมทั้งหมดของบุคคล สิบเอ็ด ชาติ หมายถึงการเกิดมีตัวที่คอยออกรู้ออกรับเป็นผู้อยู่ในภาวะชีวิตนั้น เป็นเจ้าของบทบาทความเป็นอยู่เป็นไปนั้นๆ สิบสอง ชรามรณะ หมายถึงการประสบความเสื่อมความไม่มั่นคง ความสูญเสียจบสิ้นแห่งการที่ตัวได้อยู่ครอบครองภาวะชีวิตนั้นๆ โสกะปริเทวะทุกโทมนัสอุปายาส เท่ากับความเศร้าเสียใจเหี่ยวแห้งใจคร่ำครวญหวนให้เจ็บปวดรวดร้าว น้อยใจสิ้นหวังคับแค้นใจ คืออาการหรือรูปต่างๆของความทุกข์ อันเป็นของเสียมีพิษที่คั่งค้างหมักหมมกดดันอั้นอยู่ภายใน ซึ่งคอยจะระบายออกมา เป็นทั้งปัญหาและปมก่อปัญหาต่อๆไป